ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับ มาแล้วเด้อผู้ใดรอชมคลิปงัวจากพยุงฟาร์มนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเป็นคลิปแรกแหกหมานของปี 68 กับช่อง Boonchoo Channel นะครับมื้อนี้ผมมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่เป็นงัวแม่ลูกเฟรมใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้กะสิพามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับแล้วก็ที่เด็ดเด้อครับพี่น้องครับนี่คู่นี่ใหญ่ๆนะครับแม่ลูกแล้วก็ พร้อมกับงัวชาโลเล่นะครับมีให้อันนี้ก็บ่ได้จะมาเป็นลูกแฝดว่าพี่น้องครับลูกตัวแม่ทั้งสองตัวนะครับเนาะแม่อาจจะท้องแล้วไปเดี๋ยวจังมาเบิ่งรายละเอียดกันทั้งหลังผมก็มีอีกนะครับพี่น้องนี่ พิกัดของพยุงฟาร์มนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตามไม่หลดพี่น้องครับมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกได้ชมเสมอเนาะนี่การกดไลค์ไว้ก็สิให้พี่ให้น้องเห็นคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ เอาเพื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้องบุญชูกะสิพาไปทักทายกับทางพยุงกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับผม
สวัสดีป๋าบุญชูและกา FC ของพยุงฟาร์ม ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ครับกลับมาพร้อม เลขา
เลขา
ขายขุม
เลขาขายขุม
สวัสดีค่ะ
น้องขุมขายขุมครับ
นก
นกขุม
น้องนกขุมนะครับน้องนกขุม
น้องนกขุมนะครับ
ไม่ไฟเอิญซื้อเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักตัวมาหนึ่ง
ขายขุม
ครับผม
แม่จ้ะมื้อนี้เฮาสิมาขายขุมคือเก่าจ้ะขุมหนังแบบประหยัดราคาประหยัดมินิมอล <laughs> ขุมหนังแท้สแตนเลส304ของเฮามีใส่3ใส่ S M L ราคา490 บาทรวมส่งเก็บปลายทางกับบ่บวกเพิ่มได้จ้ะ
ครับ นี่
มี2สีสีดำแล้วก็สีน้ำตาล
ส่งฟรีทั่วประเทศครับ
บ่บอก ของพี่ถูกไปราคาเท่าไหร่ก่อน
490 บาท
490เด้อครับพี่น้อง
จากปกติมัน550นะครับแต่ว่าราคา กับก็ขึ้นอยู่ต้นทุนขึ้นแล้วพอพยุงสั่งมาขายพยุงบ่ได้ผลิตแต่ว่าตอนนี้คือพี่น้องขอมาหลายคือว่าขอประคองราคานี้ไว้สักก่อนก็ให้แรงเงินให้ราคาเก่าครับ
ครับ ครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรครับ 0927170886 แล้วก็ 0621298031 ครับ
ครับผมเดี๋ยว
ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์คันสนใจอยากเบิ่งง้อก่อนสิลงคลิปกับ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาที่ตัว
ครับ
P นะครับแล้วก็
ครับ
0927170886 เป็นพยุงฟาร์มนะครับแล้วก็ของ น้องคุมนะครับ
เป็นเบอร์โทรเลยจ้ะ
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรก็คือ 0621298031 นะครับผม add ไลน์ add เฟซมากะเฟซกะ น้องเนมนะครับ
ครับ
ส่งเข้ามาได้
เบอร์หนึ่งนี่ใส่ครับบัดนี้
เบอร์หนึ่งเป็น ชาโลเล่ครับ
เอา ใช่เราเลยถามได้อันนี้ว่าแฝดบ่นี่
อันนี้เล่ กะคันว่าแฝดกะคือตั๋ว <laughs> คันแฝดว่าตั๋วนะครับ แต่ว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าอันนี้แม่ลูกครับนี่
โอ้ตัวขาวหมูขาวขาวนี่แม่ลูก
ขาวกับนวลนวลนี่
ลูกตัวแม่
ตัวแม่
ครับ
นะครับ
ตัวข้าง
ส่วนตัวสีไหมท้องตัวนี้
เออ
แม่มันเพิ่นเอาไปแล้ว
โอ้นี่เบิ้งเบอร์นี้เด้อครับพี่น้องเอากสิเปิดเป็นเบอร์หนึ่งเนาะ
แม่ครับเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ
เป็นเบอร์หนึ่งชุดสามตัว
แม่ลูกสามตัวและแม่ได้3 เดือนแล้วผสม แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ตรวจได้หยัง
อันนี้แม่อาจจะท้องแล้วเด้อพี่น้อง
อาจจะท้องครับกะเอาไปตรวจเบิ้งอันนี้ไม่ได้ขายราคาตรวจนะครับ
ครับชุด
ยกได้แยกได้
แม่สูงเท่าไหร่
แม่สูง140บวกครับ
140บวกอ่ะนี่นะครับลูกตัวหนึงกับทั้งนี่ซ้ำกันนี่
ลูกนี่บักหนาตึบเงาไงครับนี่เลือดสูงครับ
ชุดนี่เท่าไหร่
ชุดนี้ปกติถ้าแยกนะครับ ถ้าแยกคือ
เดี๋ยวนะ
ลูกได้ลูกมัน15,000
เออ
สองตัวตัวละ15,000ครับ
ครับ
ส่งฟรี100 โล แม่มันสาวหา
เออ
กับส่งฟรี100 โลคือกัน
ครับ
แต่
แต่
ถ้าเหมาครับ
ถ้าเหมาสาม
ผมจัดพิเศษสามตัว
ครับ
ขันราคาที่พี่ยงว่าไปว่ามัน55เนาะ
เออ
55ขันบ่55เอาเป็นส่งฟรีภาคอีสาน
55ส่งฟรีภาคอีสานเด้อครับ
แม่นครับ
สามตัวนี่แหละ
สามตัว
เดี๋ยวได้สิพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
หนูถอย
เอาไปลูกไป
ง้อหูได้ครับ
นี่นี่ตัวนี้สำคัญเลยเด้อพี่น้องครับนี่
นี่ครับ นี่ครับ งามครับ
สองตัวตัวใหญ่เด้อครับตัวหนาพร้อมตัวนี้เป็นสีไหมแล้วก็เครื่องบดนะครับเนาะ
ไหมทอง
ไหมทองนะครับ
เบิ่งครับเบิ่งขาเบิ่งเงาครับ
นี่ไอ้แม่นี่เป็นลูกตัวที่ไหนนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกขนาดกับที่ลูกสองในท้องนี่แหละครับแม่นั่นก็ได้
แม่นครับ
เอาเบิ่งเอานี่เบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องนี่
อ้วนๆเลยครับ
เออคันเอาเป็นตัวหมูสาวนี่15,000นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ตำนี้บ่มีอย่างเนาะชุด
ราคารวม55
เออ แบบยกชุดล่ะ
ยกตัวเมิดดีนี่คันราคาที่วิ่งไรไปนี่คันแยกๆหรือว่าเอาปกติอยู่55ส่งฟรีภาคอีสาน
อืม
แต่มันบ่โปรครับ
ท่านได้ปูเป็นไหนพี่น้อง
โปรคือ จัดให้ที่
ครับ
49ครับ
49นะครับเด้อสามตัวนี่แหละพี่น้องเอาถ้ายกชุดผู้ใดมองเอามักเนาะครับเนาะหางัวชาโลเล่อยู่ หลายคนก็ถามมาเด้อครับพี่น้อง
49ส่งฟรีอีก100 โลครับ
ส่งฟรีอีก100 โลนะครับเนาะ
แม่นครับนี่ครับ
เออ
49,000 บาท
49,000
ส่งฟรี100 โลครับ
นี่เอาเบิ้งมุ้งไกลๆนะพี่น้องครับ
ซื้อสามอาจได้สี่
ซื้อสามอาจได้สี่นะครับ
แต่ว่าลูกคือกันครับ <laughs> ลูก
อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องนี่ปันแฝดพี่น้องครับนี่นะครับเนาะ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง อันนี้เลือดสูงครับ
เลือดสูงเอาเบอร์แรกชุดหนึ่งนะครับผ่านไปพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวสิพาเบิ้งเบอร์ที่สองอันนี้บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องบัดนี้แม่ลูกตัวแม่
แม่นครับ
อ่ะเอาแดงจึ้งครึ่งครับเออเอาปล่อยเลยครับกำลังงามแล้วเอออ่ะ
นี่ครับ
แม่ลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ น่าจะเป็นลูกแรกครับบัดเบิ้งจากเขามัน
น่าจะง้อลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
แม่ครับน่าจะง้อลูกแรก
บัดนี้ลูกเพิ่นลูกพอใด
ลูกอันนี้บ่มีใบครับ แต่ว่างามบ่งามครับ
เออ
ลูกบ่มีใบเพอเพิ่นว่าเพิ่นเซิงหลอดไว้เพิ่นว่าเคฟกับจักแมนบ่แมนดอกบ่มีใบให้ผมเลยบ่ บ่ถามหา
เอาลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกได้3 สิเขา4 เดือนแล้วครับ
แม่ทับไป
นี่ครับ แม่นี่บ่ท่านได้เห็นนะครับเพิ่นบ่ท่านได้มีประวัติให้ผม
แม่สูง150กว่าเนาะ
150บวกครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้35,000ครับ
ตัวนี้คู่นี้35,000ได้พี่น้องแม่ลูกบักใหญ่เลยเป็นแม่โบดแล้วก็แม่นี่หางยาวลากดินเลยนะพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งเงาหางลูกตัวแม่ด้วยครับ
แม่นครับ แม่นครับ แม่คอลายแต่ลูกบ่ลายนะครับ
ลูกบ่ไล่ด้วยครับพี่น้อง
ลูกนี่หนาตึ๊บ
นี่35,000ต่อเอาลูกย่างหนา
แต่ว่ามันบ่ว้าวแบบ35,000ส่งฟรีสัน
35,000ส่งฟรีท่านไหนว้าววะสัน
ถ้าได้ว้าวขันปลามันชั่วผมพอกันปีไม่แล้ว
เอาว้าวอีกกันนะ
เอาให้พี่น้องแบบเฮ้ยเดี๋ยวเนาะ
เอาฮึบ
แม่ลูก สาวเก่าครับ
คู่นี่29,000เด้อครับแม่ลูกตัวแม่ของ
ขันลูกแง่กูหนาปานนี้ครับ
ผู้ใดโทรบ่ทันงัวมาใหม่เรื่อยๆมีอีกบ่ให้ถามเอาเนาะครับเนาะมีอีกบ่จังซี่
แมนครับ แมนครับ
ให้ถามเอาบ่มีตำหนิหยังเด้อครับพี่น้อง
ไม่มีตำหนิครับ
ลูกตัวแม่นะครับ
ตุ่มห้อยล้ำปีเป็น2ตุ่มนะครับมันห้อยเป็นนะครับเหลียวแทบไม่เห็นหรอกครับมัน
ตรงใด ไม่เหลียวบ่เห็นเพียงตัวใดตัวแม่มันติ
แมนครับแม่มัน
อ๋อนี่ครับพี่น้องแม่อยู่ข้างๆนะครับเนาะ นี่
เคยเป็น
อ่ะนี่ หูสั่น
150บวกประกันส่วนสูงครับ
แม่ ลูกเงาหางบักไงนะครับตำหนิบ่มี
ลูกตัวเมีย29,000ออกคารถเองครับ นี่
29,000ออกคารถเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเบิ่งชัดๆนี่แหละเบอร์ที่3ครับบัดนี้
เบอร์3เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกเด้อครับพี่น้อง
แม่สีข้าวเปลือก
แม่เขาเปลือกลูก
ลูกหนาตึ๊บ
มันตัวใด
ลูกตัวนี้ครับ
ลูกตัวนี้
แมนครับ
ลูกแดงบดนี่เด้อครับพี่น้อง
แมนครับ
ตอนแรกผมก็นึกว่าลูกตัวพุ่น ตัวนี้ลูกจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ลูกได้4 เดือนเพื่อนครับ
4 เดือนลูก
3-4 เดือนแม่เป็นสัตว์พร้อมผสมเลยครับ
เอาลูก4 เดือนนี่ของพ่อใดนี่
บ่มีใบครับ
บ่มีใบแม่เป็นสัตว์แล้วพร้อมผสม
แม่นเพราะว่าแต่ว่างัวกับว่าแต่ลูกหลอดคือแต่ว่าเบิ้งแข้งขามันเอาครับ
ครับ อันนี้นี่แม่สูงเท่าไหร่ 140 145ได้เด้อครับ
115 แม่นครับ
หัวลูกที่ไหนครับนี่
งัวลูกแรกครับ
หัวลูกแรกอันนี้เบอร์3เด้อพี่น้องหัวลูกแรกนะครับเนาะเดี๋ยวเฮียงกันเมื่อวันนี้เดี๋ยวถามราคาให้เอ้า
แม่นครับ มาครับ นี่ครับ
คู่นี้นี่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ โอ้ตอนลูกมันก็แง่กับงามครับ
ลูกหนาแล้วครับนี่ก็ได้
หนาพูดครับเอาแบบพิเศษ
พิเศษ
สาวเก่าครับ
29,000เด้อครับพี่น้องครับคู่นี้นะครับเนาะแบบพิเศษเอาพิเศษพิเศษก็นี่ได้บ่คู่นี้บัดนี้
พิเศษพิเศษก็นี่เอาแบบว่า บ่ต้องมีอะไรหลายๆอย่าง
ครับผมเอาแบบจบ
เอาแบบพี่น้องคิดฮอดเอา
เอาแบบบอกราคาแล้วโอนเงินเลยสินะ
แม่นครับอันเนี้ยบ้ามันผมประกันตำหนิทุกอย่างนะครับอันนี้ห้อยลำปีจะโดนเหรอครับแต่ว่าก็บอกให้เบิ่ง
ครับ หายแล้วล่ะพี่น้องลูกคน
หายแล้วบ่มีหยังแต่ว่าต้องบอกให้ฟังนะครับ
ครับ
คู่นี้จาก29ส่งฟรีภาคอีสาน จัดไหมครับ
จัดใหม่
ว้าวครับ เอาตามใจป๋า Boonchoo 26,900ครับ
26,900นะครับพี่น้องนี่แหละ
ส่งฟรีอีก100 โลครับ
ส่งฟรีอีก100 โลหัวโค้งบางใหญ่ด้วยครับคู่นี้ก็ได้ 26,000กว่าๆนะครับนี่เบิ่งลูกนี่เป็นโบดนะครับเด้อพี่น้อง
ไงครับ 26,900ครับ
26,900นี่ ผู้ใดเห็นแล้วโทรให้ทันเด้อครับพี่น้องเด้อโทรบ่ทันก็ถามมึงเอาว่ามีอีกบ่
แม่นครับ
3 เบอร์3ชุดแล้วงัวบ่มีตำหนิหยังดอก ชุดต่อไปชุดที่4ครับบัดนี้
ชุดที่4นะครับ
เอาจัง
เบอร์4 เบอร์ 4นะครับเป็นงัวสาว10 เดือน
ตัวนี้งัวสาว10 เดือน
แม่นครับงัวสาว10 เดือนสูง125ประมาณ130เอา120เยอะ20บวก
120บวกตีตั้มให้พร้อมพี่น้อง
ตีตั้มครับ
มันเกือบ130แล้วล่ะ
แม่นครับ
จักเดือนก่อน7ที่10 เดือน
9 ที่ 10 เดือนครับ
9 10 เดือนตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 12,500 บาทครับ
12,500พี่น้องสูงเกือบ130อ่ะตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ12,000กว่าๆต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องครับนี่บ่มีตำหนิหยังนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ผู้ใดหางัวสาวอยู่นี่ตัวละหมื่นกว่าบาทมาเบิ่งเอาพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่เอาหางใหญ่ๆ
สิ้น แต่สิ้นมันก็ได้เหรอครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งมุมไกลๆเด้อครับพี่น้องเบิ่งหลายๆมุมใส่กันนี่
นี่ครับแกะมาแล้วครับไงหนาครับ
ใหญ่หนา
สนเขาไส้เมา
ให้พร้อม
คัน ท่านมักสนเขาหรือมักไส้เมาพยุง
ครับ
ได้ให้ฟรีครับ
คันอยากได้จัก10ตัวรุ่นนี้รุ่น12,000นี่หาให้ได้บ่ตามสั่ง
หาให้ได้ครับแต่ขอเวลา3 วัน
แต่ขอเวลา3 วันบ่โดน
พอลูกค้าระยองกับ15ตัวตอนนี้กับพิจิตรพิษณุโลกราชบุรีนะครับที่เพิ่นสร้างผมไว้แต่ว่าหายากอยู่ว่าพองัวในตลาดก็ราคาก็เกินแน่จังน้อยอยู่แต่ว่าเขาก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับ บัดนี้ เบอร์ที่5ครับแดงโบดเข้ม
เบอร์ที่ห้าครับ แดงเบ็ดมะขามหมดแล้วครับนี่
โบดตัวนี้งัวจักเดือนครับ
ตัวนี้งัว8 เดือนครับ8 ถึง 9 เดือนสูงก็120บวก
120บวกนะครับตีตั้มให้พร้อมนะครับแดงโบดเด้อตัวนี้บัดนี้
ตีต่ำครับ 8-9 เดือนครับ
จังซี่นี่เท่าไหร่บัดนี้
12,500ครับ
คู่นี้ตัวนี้ก็12,500เด้อครับพี่น้องงัวตัวแม่เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
ตัวละ12,500จากได้แดงๆโบดๆก็เอาตัวนี้ไปนะครับเนาะ เบิ่งหลายๆมุมทั้งมุมสูงมุมต่ำมุมไกลมุมไกลคุณชูท่าให้เบิ่งหมดนั่นแหละนะครับอยากได้ก็โทรเอานะครับ เลือกเบิ่งเอาเบิดพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับเนาะกดแชร์กดติดตามไว้เลย นะครับอันนี้เบอร์ที่หาตัวละ12,500พี่น้องครับเอาคู่นี้เทียบกันเอานะครับยังมีอีกนะครับงัวสาวตัวหนึ่งใส่ไก่เคียงกัน ตัวนี้กับโบดคือกัน อ่ะนี่ตัวนี้งัวจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ก็งัวอยู่ที่8 เดือนครับ
8 เดือน
โบดนะครับโบด
สูงกับ 120บวกนะครับตีตั้มให้
สวยๆนะครับ 120บวกผมประกันส่วนสูงให้ครับขันไปว่าเตี้ยมอต้อท่อหมาบ่ถึงที่ผมประกันบ่ต้องรับงัวครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ 12,500ครับ
ราคาสำคัญนะครับ 3 ตัวนี่พี่น้องครับเบอร์4
ซ้ำกันครับ
5 6นี่ครับสำคัญ12,500เดี๋ยวบนสู้ที่ถามอยู่เด้อบัดนี้3ตัวนี่3สมมติผู้ใดอยากจะได้นะครับ งวตามสั่งกับมีให้แล้วเลือกเอาบัดนี้3ตัวนี่มีพิเศษบ่
สามตัวหยก
แบบว้าวๆ
เอาจัดโปรว้าวๆครับ
จับปูว้าวๆงวสาวนี่
สำหรับช่องป๋าบุญชู
ครับผม
ขันบ่ว้าวนี่จักสิวายเลยครับโทรทันกับทันครับ
เอามันว้าวๆเลย ครับ
รับปีใหม่จัดไปครับ
ครับ
เบอร์4เบอร์5เบอร์ 6อันนี้ขันบ่ทันก็ขออภัยด้วยครับบ่ต้องมาเบิ่งครับผมรับประกันว่าพี่น้องบ่ได้มาเบิ่งดอก
ครับผม แม่น
3ตัวราคาอยู่ที่ 37,500
37,000
37,500ครับเบิร์ดนี่ตัวละ 12,500 พิเศษ3ตัวยกครับ
30,000
29ครับ
ฮะ
ออกค่ารถฟรีเอง
ออกคาราเศร้าเก้าพี่น้องครับ
29 ครับ3ตัวครับ
ปัดผมนึกว่าเราสิบรอดสามเอาสามตัวด้วยพี่น้องครับนี่ท่านผู้ใดว่าท่านเห็นแล้วเด้อครับพี่น้องทั่วไปคือเหมือนแล้วปฏิวัติพี่น้องคลิปลงจากนาทีแล้วเพิ่งเอา
ฟังอายุนะครับอายุ
ฟังอายุ
8 ถึง 10 เดือนนะครับเฉลี่ย
โทรเอาโทรเอานะครับ
บามันครับไม่ใช่วัวไทย
นี่เอาตามนี้บ่มี
บ่มีครับ
หัวสาว
ไม่มีตำหนิ
ต่อไปครับบัดนี้
ต่อไปมาชุดสาวโปที่พี่น้องมักรุ่นเป็นสาวตั้งแต่10 เดือนถึง 14 เดือนครับ
10 ถึง 14 เดือน
แม่นครับ
ตัวยุ่งกลางนี่สูงเกือบ100เซน40เลยพี่น้อง
140ครับ
เป็นสาว3ตัวที่เปิดเป็นเบอร์เดียวเลยบ่
เปิดเบอร์5เบอร์6เบอร์7ครับ
อันนั้นเดี๋ยวเด้ออันนั้น4 5 6 แล้ว
4 5 6ครับอันนี้ อันนั้น4
5 6เดี๋ยวเด้อ
4 5 6อันนี้
7 8 9
7 8 9
เอา 7 8 9ตามอยู่หน้าจอ
7 8 9ครับ
ครับ
นี่มาตัวแรกครับ7เบอร์7
เบอร์7เอาตัวไหนเป็นเบอร์7
นี่ครับ
เอาตัวใหญ่140เนี่ยสูง
ตัวใหญ่ 140แท้ครับเห็น
แดงโบดอันนี้งบประมาณ14 เดือนเนาะ
แม่ครับ14 เดือน
14 เดือนลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้บ่มีประวัติครับเอาตามตัวเลยเฮาบ่มีใบเฮาบ่ไปถามไปเสียบเอาครับ
เอาตามตัว เอาตัวใหญ่ๆจังซี่เท่าไหร่ครับ
17,000ครับ
นี่17,000พี่น้องใส่
17,000 ครับ
140งวสาวดิพี่น้องแดงบดแล้วก็แดงเข้มพร้อม
สาวงามครับนี่ครับเบิ้ง อ้วนไม่มีด่างไม่มีตำหนิครับ
นี่ เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะนี่
ไอ้หนู
ด้านซ้ายกับบ่มีปันบ่มีด่างดอกแดงเข้มเลยเด้อพี่น้องครับ เอาจะให้เบิ่งเล็บ
เล็บงามครับ
จิกๆปานเล็บมานะครับพี่น้อง
นี่ครับ
นี่หัวบ่มีตำหนิอันนี้เขาบ่เกิดซ้ำนี่พี่น้องครับยังหัวหล่นอยู่ นะครับนี่เบิ่งเอาเบิ่งแผ่นหลังเอาเบิ่งในหลายมุมนะครับพี่น้อง17,000นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมอันนี้เบอร์7นะครับเด้อ17,000เดี๋ยวสิมีจัดปูชุดแท้เดี๋ยวเอาที่ละตัวไปก่อน
เอาที่ละโตให้เบิ้งก่อนครับขันผู้อยากแยก
วันนี้
17,000ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 โลเบอร์8เอาตัวไหน
เบอร์8เอาแม่นี่ครับแม่เงาๆดิครับ
แม่นี่ก็สูง130กว่าเลยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวได้คนถอยเป็นงัวเข้าไปกัน
อ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวใครเลี้ยขาถือไปถ่าครับ
ออกมาทางพี่กันงัวตัวทางหลังนี่ อ่ะ นี่นะครับเอาปล่อยไหนนี่ก็ได้ครับนี่แหละ
นี่ครับ พี่น้องจะได้เทียบส่วนสูงน้ำ
ตัวนี้สูง130ได้
35บ่ขาดดอกครับ
ตัวนี้งัวจักเดือนครับ
อันนี้งัวตัวนี้11 เดือนครับนี่ครับ
งัวตัวนี้11 เดือน นี่สูง 130 กว่านะครับเนาะ
งัวหูตัวโตด้วยครับมันตื่น
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
นี่ครับตัวนี้16,000
เอา
บาทครับ
ออกกันทางพี่ครับจังยัง
เอา16,000ครับ
16,000นะครับโอเคอ่ะ16,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้
นี่ครับ
16,000กับ17,000เทียบกันเอามักตัวไหน
แม่นครับ
ตัวนี้16,000นะครับพี่น้องเด้อสูงกับประมาณ135ได้นะครับนี่เบิ่งชัดๆบ่นี่มุมนี้ เอาเห็นทุกมุมไปนะครับเนาะเดี๋ยวเด้อ อ่ะ 16,000ครับโบด
นี่ครับยกเทเลอร์หนังดีครับ บูท
อ่ะ ตัวต่อไปครับบัดนี้ เดี๋ยวได้3ตัวเดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับอันนี้เบอร์ที่9เด้อพี่น้องบัดนี้
เบอร์ที่9เป็นงัว กัดครับ
งัวกัดเดี๋ยวให้เปิดออกมาให้ นะครับเนาะ
สาวกัดนะครับ
สาวกัดนี่แหละเอาเบิ่งเอาตอนนี้ก็เห็นไม่ชัดนะครับ เอา
ไปหาหมูลูก
สาวกัด ปล่อยมาเลยก็ได้เดี๋ยวนะ
ไปหาหมูครับ
ตัวนี้งัวจักเดือนแล้ว อ่ะ
ตัวนี้งัว11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับพี่น้อง
แต่ว่าสูง130บวกครับตัวนี้
ใส่ 130เอาตัวนี้เท่าไหร่ยังสิ
นี่ครับ ตัวนี้เปิดที่ 15,000 บาทครับ
ตัวนี้15,000นะครับพี่น้องเป็นงัวกัดนะครับเนาะหัวรุ่นนะครับพี่น้อง งัวกัด15,000 16,000 17,000นะครับ3ตัวนี้พี่น้องครับ
ราคารวมกัน3ตัว 48,000
48,000 3ตัวนี้นะครับตัวใหญ่เด้อครับเด้อ
แม่นครับ 48,000
เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้
17,000 16,000 15,000
ครับผม
48,000 บาทครับ
บัดนี้ เสียแบบราคารวม3นะพี่น้อง
เอาราคายกบัตรครับบัตรนี้พี่น้องอยากได้ยกหลายต้นทุนบ่หลายเงินบ่หลายบ่ต้องไปโสหาครับ
ครับ
นี่ครับ3ตัว
3ตัวเอาอะไรดัก
ใส่สาวแบบได้รุ่นครับ
อ่ะจัดมาครับ3ตัว
นี่ครับ สวยๆ
ครับผม
จัดพิเศษ
3ตัว
แต่ราคาที่พี่ยงบอกไปส่งฟรี100 โลนะครับแต่ราคานี้ออกค่ารถเองทุกกรณีครับ
ครับ
มาปุ่มบักม่วงแล้วครับ3ตัวพิเศษ 39,000ครับ
39,000อันนี้คือใส่ใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ
แน่นครับ
39,000ได้งัว3ตัวนี่แหละครับ นี่พี่น้องมักแบบใดเด้อเดี๋ยวผมจะย่างอ้อมให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่พี่น้องมักชุดใดก็เลือกเอางัวสาวงัวแม่ลูกนะครับ นี่บดสุโตเหรอพี่น้องครับเนาะ นี่ 39,000ได้ชุดนี้
นี่ครับ
เอา
ชุดนี้ประกันส้นสูง130บวกครับ
130 140พี่น้องครับเอาชุดนี้3ตัวงัวสาว 39,000 ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ
นี่ครับ อ้วนดีทุกตัวครับนี่ครับ3ตัวจาก 48,000 48,000 พิเศษครับป๋าบุญชูขอมาจัดให้
นี่แหละ ครับ 18,000 ครับ
FC ครับ
ครับ
พยุงฟาร์มเปิดหมองไม้ด้วยครับทีหมองไม้
ครับ
3ตัว 39,000ครับ
39,000
ไล่เอาครับมาถึงตัวละจักบาท
ครับผู้ใดมาเห็นคลิปนี้มือหลังมือลุ้นก็คือโทรสั่งได้เด้อครับพี่น้องมีอีกบ่ถามเอา
แม่นครับ นี่ครับสวยๆครับงัวผูกได้ปล่อยได้นะครับแล้วก็งัวเชื่องทุกตัวเฮ็ดวัคซีนเฮ็ดทุกตัวฉีดยาบำรุงแล้วยาถ่ายแล้วนะครับถ้าเกิดว่า พี่น้องเห็นมัน ขี้ไหลนะครับก็อย่าบ่ต้องตกใจเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นยาถ่ายมันผลจากยาถ่ายก็มีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าพวกกินหญ้ากินหมอกยามมื้อเช้าก็สิมี ถ่ายแล้วถ่ายอย่างนี้มันธรรมดาครับ
อ่ะนี่นะเบิ่งเห็นสมมุม อ่ะเรียกเอาก็น่าจะมีให้แค่นี้ก็นะครับเนาะวันนี้
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ